ต้องบอกเลยว่านะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเจอกับบททดสอบนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อพวกเขาต้องรับมือกับสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซีนะครับที่สนามแอนฟิลด์ ในวันเสาร์ที่ 28 นี้นะครับผม ทั้ง 2 ทีมมีผลงานที่ดีเยี่ยมนะครับ ไม่มีที่ตินะครับ2แมตช์แรกเมื่อเก็บชัยชนะได้เรียบวุฒและไม่เสียประตูทำให้พวกเขารั้งตำแหน่งจ่าฝูงร่วม แต่ในเกมนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะมีผลการแข่งขันแพ้หรือชนะมากกว่าผลเสมอนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ 5 ประเด็นนะครับลิเวอร์พูลปะทะเชลซีนะครับผม 1. เซมิคลาสต้องคืนตำแหน่งให้ล็อบโบนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับในตอนแรกนะครับผมสาวกเดอะคล็อปคงรู้สึกเป็นกังวลพอสมควรนะครับจากการที่แอนดรูว์โรบินสันมีปัญหาบาดเจ็บ ในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนะฮะแต่คอสตาซิมิค่า สามารถ ลงทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรนะครับ แม้ว่าในเกมแรกที่ชนะนอริชซิตี้ผลงานของฟูลแบ็กชาวกรีซมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับและความมั่นใจในการเล่น ทำให้โดนตำหนิพอสมควร แต่แมตช์ที่สอยเบิร์นลี่เจ้าตัวได้รับความชื่นชมทั้งเกมรับและเกมรุก